ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
ไปสวนเนี่ยอะไรสวนเนี่ย ไปสวนเนี่ย
เอ่อ เรากำลังนั่งรถกอล์ฟ
โอเคครับ
เข้าชมสวนสัตว์นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้เอ่อ
ร้อน
<laughs> ประมาณสามสิบเก้าองศา
สามสิบเก้าจุดเก้าเก้าองศาเอง
เออวันนี้มากับ ทีมงานนะครับ
ไหวยัง
เดี๋ยวเราจะพาชมสวนสัตว์นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
พูดแต่เขาก็นั่งหาเนี่ยแหละ
รอชมกันดูนะครับ
ทางขวา
เอาดีนะโซเฟอร์ <laughs>
ไอ้ยังดอก
บอกบอกขับไม่เร็วนะเนี่ย
ไปผมเรา
เออ
อ่าเรานั่งหา
นี่ก็เป็นจุดจำหน่ายบัตรรถกอล์ฟนะครับ
ข้างในวันนี้ ขวาขวาขวา
ชั่วโมงละประมาณ
ขวาขวามันเป็นสายยัง
สามร้อยบาท
แต่ทางสวนนี่เขาเข้ามา อ๋อ
ถ้าสองชั่วโมงเขาลดให้ห้าสิบบาทนะครับก็เหลือห้าร้อยห้าสิบครับ
เอ้ยแม่งกินหอดแล้วเฮา เดี๋ยวดูเพนกวินเหรอ
เออ
อันนี้ไม่ได้ดูเลย
นี่ นี่คือ
station แรก คือ
นักท่องเที่ยวต่างชาติ
<laughs> บอกบอกให้ได้ station แรกคือยัง
ตั้งแต่มายังไม่เจอสัตว์เลยครับตั้งแต่วนมา
กินมันกินมันกิน
สถานีนกเพนกวินนะครับ แต่รู้สึกว่าจะมีแต่ร้านอาหาร
ไป
<laughs>
ไปลงไปเบิ่งข้างบน
ไม่ไปอ่ะ
เออ
เอาเลย
ไปปะ
เดี๋ยวเดินไปชมสักนิดนึงนะฮะ
ไอ้นี่มีคนไปชมแล้ว
เออ นี่คือเพนกวินนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนกสัก นิดหน่อย อันนี้เป็นรอบเวลา การโชว์นะครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงนกเพนกวินนะครับ เด็กๆชอบ กันเลยทีเดียว
Ну вообще огонь. Че, на выход?
พาไปดูใกล้ๆนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นสถานีแรกของเรานะครับการแสดงนกเพนกวินครับ ครับทีมงาน
ตัวใหญ่ใช่ไหมจังนะ
ฮะ
ตัวใหญ่ฮะ
ไปไหนกันต่อดีทีนี้
ไปไปเลย
ตัวไม่ใหญ่นะนก
เอ่อทุ่งทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเลย
ไปดู
ครับสถานีถัดไปทุ่งหญ้าสวรรณา
ไปดูนก
ดูยีราฟ
ไปดู นกฟลามิงโก้อะ
พร้อมยังครับ
ไปกันเลย อันนี้เป็นหนูยักษ์นะครับ คาปิบาร่าเออ เดี๋ยวจะพาไปชมยีราฟ อันนี้ก็ มียีราฟให้ดูนะครับ ตัวใหญ่มาก ซูมให้ดูนะครับ ครับหลังจากที่เราเห็นยีราฟกันแล้วเราจะไปไหนต่อ
ไม่แต่แต่ยีราฟนี่ก็ฉลาดนะอยู่ใต้ร่มไม้ตลอดมันก็ร้อนเป็นเหมือนกัน
<laughs>
มันก็ร้อนเป็นเหมือนกันแหละมั้ง
อ้าว ก็ร้อนเป็นเหมือนกัน
ต่อไปเข้าสิภาพไปเบิ่งแรดเด้อครับ
เออ ต่อไป เราจะไปที่ สถานีรัฐนะฮะเออ สิบเอ็ดลอดอ ว่าสัน เราจะพาไปดูแรดนะครับอันนี้ก็คือแรด <laughs> ก็เป็นแรดสโมสรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน <laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากครับพี่น้อง โอ้โห อันนี้คือของแท้นะของแท้
อันนั้น
เออ
รูปปั้น
อันนั้นรูป <laughs> อันนั้นของแท้ของแท้เลย
เออพุงมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
เออนี่ของ
แต่ทำไมมันยืนเหมือนเหมือนนั่นเลยวะ
อันนี้ของแท้นะครับไม่ใช่รูปปั้นนะครับพี่น้อง
มันยืนเหมือนรูปปั้นเลยนะ
เออ โอ้โห
ชนกับช้างเลยพี่
ตัวตัวเล็กกว่าช้างนิดนึง ไอตัวนี้เขาน่าจะอิ่มแล้วนะครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> น่าจะอิ่มจริงเลย ดูใกล้ๆนะครับแรดนะครับ มีแรดสองตัวนะครับ เราก็ได้ชมแรดกันไปแล้วนะครับสถานีถัดไป
แล้ว
เข้าไปเบิ้งยัง
ขึ้นเสือ
บ่รู้หลังจากนี้บ่ได้จอดเลย
ฮะ
เบิ่งลิง
เบิ้งลิง
โอ้ยเรื่อง
<laughs> จัดไป
ให้ขึ้นคอยมาขึ้นได้คนหนึ่ง
next station ลิง
ต่างนะ เหรออยากไปดูเสือ
นี่ก็เป็นรถรางนะครับรถรางก็ ซื้อตั๋วคนละสามสิบ
นกฟลามิงโก้นกฟลามิงโก้
บาทนะครับ
เห็นแล้วท้ายแล้ว
นกฟลามิงโก
โกงแค่นี้ทำไมไม่ดุ
อันนี้เป็นนกนะครับ นกฟลามิงโก้
นกที่ยืนขาเดียวได้นะครับแต่ไม่เห็นมีสักตัวที่ยืนขาเดียวเลย
<laughs>
ไทยเชลลึกด้วย
นี่ไงมีบางตัวยืนขาเดียวแล้ว
เออนั่นนั่น
ใส่ปลอกขาผม นับตัว
สุดยอดเลย
นกเพราะแม่นเขาเอานก
ยืนขาเดียวได้
นกกระย่างมา
นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ไปเบิ่งหมีเนาะ
ฮะ
เห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม
อ่าสรุปไปหมีก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูหมีนะฮะ
ดูที่กิน
บังเสา
หมีกับเสืออะไรสบาย
<laughs> บังเสา เดี๋ยวหามุมก่อนนะพี่น้อง กำลังซูมให้ดูครับนี่คือหมีฮะ
วันนี้ยังไม่ได้ของที่ใดยังไม่ได้มาอ่ะมาดูสักหน่อย
นี่ก็ เป็นจุดเข้าชมนกนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับว่ามีนกอะไรกันบ้าง นี่คือทางเข้านะครับ นี่เป็นเวลาเปิดแล้วก็ปิดนะครับ
เราหาเอียงกันด้วย
<laughs> โอ้มิน <laughs> สร้างว่า นี่เราต้องแหวกโซ่เข้าไปนะครับ อันนี้คือนกนะครับ <laughs>
แนวตั้งแนวนอน
เดี๋ยวเราดูป้ายก่อนนะครับ ว่ามีนกอะไรกันบ้างครับ
ไอเพลงทีมจริงเดินไอ้ที่อะไรนะ ที่เขาชอบเดินกันนะไอ้ที่ อะไรนะ อะไรซึมสันอะ ที่ที่เดินแบบว่า เดินแบบในเกมอะ
นี่เป็นนกทั้งหมดนะครับ
เกมอะไรนะเพลง ที่มันเป็นคนดำแล้วก็เดินแบบว่า
มีประมาณ ยี่สิบแปด ชนิดนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้ทีมงานขึ้นไปแล้ว มีร่มรื่นมากนะครับ มีต้นไม้มีน้ำตกนะครับ สังเกตดูตามต้นไม้นะครับ จะมีนกเกาะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบันไดนะครับ ทางขึ้นไปชมนกข้างบนนะครับ หยุดดูน้ำตกก่อนนะครับ โอ้โหสวยงามมาก นี่เป็นไก่นะครับ ไก่ฟ้านะครับ ซูมซูม เดี๋ยวซูมให้ดูครับ เอา มาดูนกอีกตัวหนึ่งครับ น่าจะกำลังไข่ครับผม ต่อไปเขาจะไปสถานีเลย
กลับบ้านแล้ว เหนื่อยมากเลยครับ
<laughs> ตอนนี้เริ่มเหนื่อยครับ ทีมงานบอกกลับบ้านมาสัน <laughs> ไปกันเลย Next station
ความสำเร็จของไผต่อไผอย่าให้ผู้ใดมาซอยกำหนด ลางคนมีบ้านบางคนมีรถ
คือช้างนะครับ
ลางคนโพดมีเงินหลาย บางคนเรียนสูงบางคนเรียนต่ำคนบ่ได้เรียนมีถมไป แต่บ่อาจชี้วัดความสุขเฮาใดมันอยู่ที่ใจของโตเฮาเอง เฮาก็เป็นคนเรียนต่ำบ้านนอกคนหนึ่งที่บ่ได้มีเงินทองคือไผมีแค่
เอาเลยครับจับได้สัมผัสได้นะครับผมหรือจะให้ช้างกอดถ่ายรูปได้นะครับผม
บ่ได้อยากเป็นคน เย็น เทียบกับต้นทุน
มาแล้วครับถ้าจะถ่ายเข้ามาแล้วผมให้ช้างกอดถ่ายรูปได้แล้วครับผม เดี๋ยวมาจับมือกันเดี๋ยวมา
มีเท่าที่ใช้ ใช้เท่า
ระยะทางก็น่าจะไกลพอสมควรนะครับกว่าจะถึงเสือ
เดี๋ยวให้จานแม็กไปดูลิงครับ
ฮะ
ชีวิตบ่จำเป็น
ไหน
ดีที่สุด
วัวเลยก็ไม่วัว เหมือนวัวผสมกระทิงอ่ะ
อืม
วัวกระทิง
วัวแดง
บ่ได้รวยบ่ได้รู้แต่บ่กู้
อันนี้วัวแดงนะครับ
มีเงินหลายก็สบายดี บ่ได้มีรถเก๋งแพงๆดีแต่เฮาก็มีรถอีแต๊กไว้เฮ็ด
ปกคลุมไปด้วยหญ้าครับ
อยู่ตามเขาเนาะ
กระทิงอยู่ในคอก
เออที่อยู่ในคอก
กระทิงจะอยู่ใกล้มาก
เขา
มันอยู่ด้วยกันได้มั้ง
ทรัพย์สินเพราะว่าทรัพย์ทั้งดินมันมีค่าหลายกว่าเฮาเห็น เฮาก็เป็นคนเรียนต่ำบ้านนอกคนหนึ่ง
ตรงนี้เรายังไม่จอดนะครับเป้าหมายเราคือเสือ
เสือร้องไห้ครับ เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ต้องเย็นนี้นะ เราจะแวะดูกวางกันก่อนนะครับ
ได้ซ้ำนี้ก็ดีใจหลายถึงบ่ได้มั่งมีคือไผ
อยู่ลึกมากเลย
บ่ได้ทุกเข็น มีเท่าที่ใช้ ใช้เท่าที่มี พอดีให้เป็นและความสุขสิปรากฏเห็น
ครับตอนนี้เรากำลัง เดินทางกลับนะครับ วนกลับเอารถไปส่งนะครับผม เราไปเมื่อกี้เราไม่เจอเสือนะครับเนื่องจาก เสือนอนหลับไปแล้ว
หัวร้อนกันหมดแล้ว
และความสุขสิปรากฏให้เห็น ชีวิตบ่จำเป็น
เรียบร้อย ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ